สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปรอดหรือเทานะคะ วันนี้เนี่ยลิจะมาลอง cushion รุ่นใหม่ของ nami ให้ดูกันนะคะ ซื้อมาราคา หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาทนะคะ แล้วก็เขาเคลมว่าเหมาะสำหรับทุกเฉดสีผิวนะคะ นี่เขาเคลมไว้เลยนะคะ เป็น cushion รุ่นใหม่เลยนะคะ เขาบอกว่าเป็น cushion เนื้อ matte นะคะ ที่ช่วยคุมมันปกปิดกันน้ำกันแดดกันเหงื่อได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะคะว่า cushion ของ nami เนี่ยพอใช้กับผิวแทนเนี่ยผิวแทนจะรอดไหมนะคะ เป็นตลับสีดำแบบนี้นะคะ ขนาดไม่ใหญ่มาก เป็นขนาดแบบกระทัดรัด ข้างในก็จะมีพับให้นะคะ พับของเขาก็นุ่มปานกลางนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูสีกันดีกว่านะคะ อ้าว หรือว่าเราต้องกดลงไป อ๋อนี่ไง มาแล้ว มีสีแล้วนะคะ คือเราต้องกดลงไปก่อนนะทุกคน คือตอนที่เปิดออกมาจะเห็นเป็นสีขาวก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสีกันดีกว่านะคะ อันนี้คือสีที่ได้ อืม ดูแล้วน่าจะขาวอะ่ะ เป็นโทนสีเหลืองนะคะ แต่ว่าเป็นสีเหลืองที่ดูสว่างนะ เนื้อที่ได้เนี่ยจะเป็นเนื้อที่ไม่หนาเกินไปนะคะ มีความรู้สึกว่าบางดีแล้วก็เกลี่ยง่ายนะคะ ไม่เหนอะหนะ พอเกลี่ยแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่ามีความ matte นิดนึงนะ แต่ว่าเป็นความ matte ที่ไม่ matte มากนะคะ ยังคงความชุ่มชื่นอยู่นะคะ นี่ค่ะไม่ได้ใช้เยอะนะคะชนิดเดียว จะลงข้างนี้ให้ดูก่อนเลยเพราะว่าข้างนี้มีรอยดำแล้วก็รอยแดงเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ เนื้อเขาเกลี่ยง่ายดีนะคะ เนื้อไม่หนา แล้วก็รู้สึกว่าไม่เหนอะผิวดีนะคะ เดี๋ยวขอเก็บมุมปากนี้หน่อย อันนี้มีรอยดำเยอะ สีมันยังไม่ได้อะพี่ต่อย เขาว่าสีมันยังดูแบบออกไปทางเทานิดนึงนะ
ใช่เทา
เทานะเนี่ย
อืมเทาเทา
คือแบบตอนแรกก็นึกว่าแบบเหมือนจะได้นะ แต่พอมาดูกระจกใหญ่แล้วคือ เอ้ยมันเทา มันไม่ใช่โทนสีผิวของเราเลยอะ สีมันออกไปทางโทนเหลือง แต่ว่าเขาไม่เหลืองสุดอะ เป็นเหลืองที่ออกไปทางโทนที่คนผิวขาวๆหน่อยอะ ถ้าคนที่ผิวขาวเหลืองคิดว่าใช้สีเนี้ยแล้วจะโอเค คุชชั่นนี้จะเหมาะกับน้องๆที่ต้องการแต่งหน้าไปเรียนไปโรงเรียน แล้วก็ให้ดูไม่หนาโบ๊ะดูเป็นธรรมชาตินะคะรู้สึกว่าเนื้อเขาอะมีความบางเบาดี แต่ว่าในเรื่องของการปกปิดเนี่ยแทบไม่ปกปิดเลยนะคะ จะไม่เหมาะเลยสำหรับคนที่มีรอยดำมีรอยสิว คือใช้แล้วรู้สึกว่าเหมือนไม่ได้ลงอะไรเลยทุกคนนะ จะได้แค่ความเนียนความผ่องมากกว่านะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่มีปัญหาผิวอะไรมากเรียกว่าใช้เนี่ยแล้วโอเคนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่มีสีผิวเหมือนกันเนี่ยใช้แล้วก็ไม่รอดนะ ยังดูเทาอยู่นะคะ เดี๋ยวฝั่งเนี้ยจะขอใช้ oil เนี่ยมาลงที่หน้านิดนึงนะ เพราะเขาบอกว่าใช้แล้วไม่ทำให้หน้ามัน แล้วก็ช่วยคุมมันได้อะไรเงี้ย ก็อยากลองดูว่าถ้าเกิดผิวหน้าดูมันเนี่ยจะทำให้ผิวดู matte ขึ้นหรือเปล่า เผื่อว่าใครที่มีผิวมันอยากจะให้ผิวหน้าดู matte อะไรอย่างเงี้ย จะได้ดูเป็นตัวเลือกด้วยนะคะ เดี๋ยวจะใช้ oil ลงก่อนนะ ใช้ oil ทาผิวเลย นี่ ผิวหน้าก็ดูแบบมีความมันขึ้นมาแล้ว
สมมุติว่ามันเอาใช่ไหม
ใช่ไหมสมมุติว่ามัน
อ๋อ
ในเรื่องของสีเนี่ยเราก็เห็นกันแล้วเนาะว่าสีไม่ผ่านนะ แต่เดี๋ยวมาดูในเรื่องของความคุมมันเนี่ยว่าถ้าคนผิวมันใช้แล้วจะเป็นยังไง รู้สึกว่าเขาช่วยให้ผิวหน้าเนี่ยดู matte ขึ้นนิดนึงนะคะ แต่ว่ายังรู้สึกว่ายัง matte ไม่พอใครที่เป็นคนหน้ามันมากๆ อาจจะยังรู้สึกว่าอันนี้ไม่ตอบโจทย์นะ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่เป็นคนชื่นชอบการแต่งหน้าที่ให้ผิวดูฉ่ำวาว ดูเป็นโทนสไตล์เกาหลีอะไรเงี้ย ก็อาจจะชอบแบบนี้นะ เพราะว่ามันจะได้ผิวที่ดูฉ่ำๆหน่อย เดี๋ยวจะขอลงเพิ่มอีกนะคะ ลองลองทาทับดูว่าจะเป็นยังไง อันนี้คือลงเพิ่ม layer ที่สองนะคะ จะดูว่าผิวมันจะมันน้อยลงไหมนะคะ อันนี้คือการลงเพิ่มครั้งที่สองนะคะดิรู้สึกว่าผิวดูมันน้อยลงนะคะ แล้วก็ดู matte ขึ้นนิดนึง แต่ก็ยังคงเห็นความฉ่ำวาวของผิวอยู่นะคะ วันนี้เนี่ยลิกมาลองให้ดูเพียงเท่านี้นะคะ ก็เอาไว้เป็น guideline สำหรับใครที่มีสีผิวคล้ายกันนะคะ จะได้ลองพิจารณาดูนะคะ ว่าควรซื้อมาดีหรือเปล่านะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์กับหลายๆคนเลยนะคะ โอเคค่ะ ถ้าเกิดว่าใครเคยใช้ cushion ของ nami รุ่นนี้แล้วเนี่ย คอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ ว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับใครที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ยคอมเมนต์ถามมันได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะอยากจะให้ทำคลิปไหนอีกเนี่ยคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะ ใครที่ต้องการติดตามลิกเพิ่มเติมนะคะ ติดตามไปที่ Facebook Instagram ชื่อเดียวกันเลย ชื่อวา licktga ตรงนี้นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ เราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
I'm crawling around, searching for higher ground. Can't see in front of me, my enemies have tried every possibility, ability to know if I can bleed. If that's what you wanted, you won't get it tonight.